Say hi, ลาวทอง is come back.
พี่แผน นางนี่คือใครหรือ
My name is ลาวทอง เมียพี่แผน
ความฮักมันควรสิมีสองคนเท่านั้น เธอกับเขาสิฮักกัน ฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจั่งใด กะหัวใจมันฮัก ศีลข้อสามเคย
And you?
ลาวทองคือเมียข้าเอง นางจะมาอยู่ด้วยกัน
ไม่นะ ข้าไม่ยอม ถ้าพี่มีมัน พี่จะต้องไม่มีข้า ข้าจะกลับสุพรรณบุรีเดี๋ยวนี้
แม่วันทอง